สวัสดีครับพี่น้อง นี่พาพี่น้องมาเยี่ยมชมแปลงข้าวโพดอีกแปลงหนึ่งครับ นี่ครับ แปลงนี้จะเป็นแปลงค่อนข้างใหญ่คือกันนะครับ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์แปซิฟิก 789 นะครับ อายุ 100 วันพอดีนะครับ แต่ว่าแปลงนี้ประสบปัญหาก็คือข้าวโพดปีนี้น้ำบ่พอนะครับ ถือว่าเป็นข้าวโพดขาดน้ำก็ได้นะครับ นี่ครับ มันบ่ได้ให้น้ำตามอายุมันนะครับ ปกติแล้วก็สิมัน 80 นะครับ ที่หยุดให้น้ำนะครับ แต่ว่าน้ำเบิดก่อนนะครับปีนี้ มาเบิ่งฝักมันนะครับ แม้ว่าข้าวโพดขาดน้ำนะครับ ฝักมันเป็นจั่งใด นี่ครับ ตามที่พี่น้องเห็นนะครับ ถ้าข้าวโพดขาดน้ำหรือน้ำบ่พอเห็นบ่ครับ ส่วนมากมันก็จะห้อยหัวลงนะครับ นี่มันหักลงเลย ฝักมันจะหักลงนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าก็ถือว่างามของเพิ่นนี่ครับ แม้ว่าจะขาดน้ำนะครับ เบิ่งความงามของข้าวโพด เบิ่งสีมันนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งข้างในนะครับ เดี๋ยวแกะเบิ่งนิดหน่อยนะครับ มันก็ออกสีเหลืองมันแห้งนะครับ ข้างในมันครับ เต็มที่ อายุเก็บเกี่ยวก็ประมาณ 110 วันถึง 120 นะครับ บางหม่องมันก็ปล่อยให้มันแห้งเต็มที่นะครับ 120 มื้อนะครับ ถือว่า 110 มื้อ ถ้ามันครบอายุมันนี่ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ แม้ว่าต้นมันจะเขียวๆ จั่งซี้นะครับ ก็สามารถเกี่ยวได้นะครับ ข้างในมันก็บ่เขียว เพราะข้างในมันก็คือมันแห้งเรียบร้อยแล้วครับ อายุมันครบนะครับ นี่ฝักมันนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ปัญหาที่พี่น้องเจอคือเรื่องน้ำสำคัญที่สุดนะครับ ถ้ามันขาดน้ำมันก็เฮ็ดให้มันฝักมันบ่สมบูรณ์นะครับ ฝักมันก็สิลีบก็สิน้อยแน่นะครับ มาเบิ่งข้างใน เบิ่งความสูงของข้าวโพดนะครับ สูงนะครับ นี่ขนาดว่ามันบ่เต็มที่นะครับ มันได้น้ำบ่เต็มที่นะครับ ก็ถือว่าฝักก็ยังใหญ่อยู่นะครับ แปลงนี้นะครับ ต้นใหญ่ต้นยาวอยู่ อันนี้ถือว่าสูงเลย แปซิฟิก 789 เป็นพันธุ์ที่พี่น้องปลูกหลายที่สุดนะครับ จนเมล็ดพันธุ์ปีนี้ขาดตลาดนะครับ แต่ว่าปลูกมาแล้วปัญหาหลายๆ แปลงปัญหาเดียวกันก็คือน้ำบ่พอครับ น้ำบ่พอก็เลยต้องหยุดการให้น้ำไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ บางแปลงก็ ให้มันน้ำเบิดแล้ว บางแปลงนี่เพิ่นก็ขายแบบต้นมันให้พวกเลี้ยงงัวเลยครับ ก็สิมีนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันใหญ่ มันพอเป็นฝักใหญ่แล้วเพิ่นก็ต้องปล่อยมันแห้งเลยครับ แปลงนี้นะครับ อีกแปลงหนึ่งข้างๆ นะครับ นี่ก็แปซิฟิก 789 กันครับพี่น้อง ฝักมันซ้อนครับ นี่ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งข้างใน นี่ครับ เบิ่งความใหญ่ความงามของมันนะครับ ก็คือ เรื่องแป้งมันอาจจะบ่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าน้ำมันบ่ฮอดกำหนดมันปานใดนะครับ ที่จะงดให้น้ำนะครับ เพิ่นก็ปล่อยเร็วนะครับ ปล่อยก่อนเพราะว่าน้ำบ่พอนะครับ แต่ว่าฝักนี่บ่ขี้ร้ายเลยแหละครับพี่น้อง ฝักใหญ่นะครับ เบิ่งฝักมัน ใหญ่เต็มที่เลยครับพี่น้อง โอ้ย แบบฝักทรงกระบอกนะครับ เอกลักษณ์ของพันธุ์แปซิฟิก 789 นะครับ เบิ่งฝักมัน เบิ่งความงามของเมล็ดข้างในมันครับ ว่าเป็นยังไง นี่ครับ เปลือกมันก็หนาครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งเมล็ดมัน กำลังออกสีเหลืองนะครับ เหลืองอมส้มนะครับ ต้นเพิ่นใบเพิ่นก็เริ่มเหี่ยวนะครับ ใกล้ฮอดอายุเก็บเกี่ยวอีกประมาณ 10 วันนะครับ 10 วันถึง 15 วันนะครับ เพิ่นอาจจะปล่อยไปประมาณ ก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ นี่นะครับ ข้าวโพดแปซิฟิก 789 อายุ 100 วันนะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง เอามาเป็นตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ปลูกหลายครับ ตัวนี้ก็สุดลูกหูลูกตากัน สองฝั่งเลยครับ ฝั่ง โอเคครับ พ้อกับพี่น้องส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ